หรือผ้าเปียกครับ เช็ดทำความสะอาดเพื่อเป็นการเจือจาง จากนั้นให้เราฉีดสเปรย์ ป้องกันสุนัขและแมวฉี่ครับ แบบนี้ครับ บ้านใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมครับ เวลาจอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้นอกบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก แมวนะครับ มาฉี่แล้วก็ขึ้นมาทำให้ เบาะหนังของเราเสียครับ โดยเฉพาะเบาะมอเตอร์ไซค์นี่นี่ครับ ขึ้นมายังไม่พอแถมยังมาฉี่ใส่ ปัญหานี้จะหมดไปครับ เป็นการป้องกันสุนัขและแมวฉี่ครับ โดยใช้สเปรย์ตัวนี้ฉีดเข้าไปครับ แบบนี้ครับ พรมเข้าไปดีๆ นี่ครับ เพื่อให้ได้ผลที่ดีที่สุดคืออาจจะใช้ทิชชู่เปียก ชุบน้ำหรือผ้าเปียกครับ เช็ดทำความสะอาดเพื่อเป็นการเจือจาง กับฉี่แมวฉี่สุนัข หลังจากนั้นให้เราฉีดสเปรย์ ป้องกันสุนัขและแมวฉี่ครับ แบบนี้ครับ เราควรทำไว้ตั้งแต่เนิ่นๆครับ อย่าปล่อยให้พวก เครื่องหนังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโซฟาหรือเบาะรถยนต์นี่นะครับ เบาะมอเตอร์ไซค์ขาดครับผม เสียเงินเปล่าๆครับ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ครับ ในราคาถูกๆครับผม รีบหามาใช้กันดูครับผม